สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลอีกแล้วครับ วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลเหรียญจตุคามรามเทพ นามปีอันนี้เขาเรียกปีมะโรงนะครับ มีโค้ดกอไก่ เป็นรุ่นดวงเศรษฐีปี59เป็นเหรียญที่ อยากนำเสนอ ทุกท่านนะครับ มีโค้ดกอไก่คือโค้ดกรรมการ ลักษณะเหรียญ ก็เหมือนที่ผม ถ่ายรีวิวข้างหน้าในช็อตข้างหน้า อันนี้เป็นข้างหน้าเหรียญมีโค้ดกอไก่ แล้วก็มีโค้ดตรงนี้ด้วย ข้างหลังก็ จะเป็นดวง ราหู คุ้มดวง เป็นการออกแบบ ดวงชะตา ก็เรียก ดวงเศรษฐี สร้างเมื่อปี 2559 นะครับ วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุน สร้าง สถาน มีจัดซื้อที่ดินและสร้างหอฉันวัด เขาหน้าเหลียง จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็อันที่สองก็ไปสร้างอุโบสถวัด อัมพวาราม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี อันที่สามก็คือสร้างมณฑปวัดโป่งหวาย อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เหรียญนี้ มีเจ้าสัวท่านหนึ่งชื่อ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ คุณท่านสุรเชษฐ์สินทพานิชกรรมการผู้จัดการ ขออนุญาตเอ่ยนาม แล้วก็ จัดสร้างเมื่อปี 2559 ประกอบพิธี เทวาภิเษกเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2559 นะครับ ที่ มณฑลพิธีศาลหลักเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เหรียญก็เรียกเหรียญนามปี ก็เป็นชุดกรรมการกอไก่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมให้ดูแบบที่ไม่ส่องไฟ ก็ให้ดูแบบ ธรรมชาติของเหรียญ แบบไม่ส่องไฟนะครับ ก็เรียงมาเรียบร้อยแล้วครับก็มีโค้ดกอไก่ ข้างหน้าเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพ อันนี้เขาเรียก เหรียญนามปีปีมะโรง คือเหรียญนามปีปีมะโรงสร้างเมื่อปี 2539 นะน่าจะใช่ จำไม่ผิดเนี่ย เป็นเหรียญที่ดังเหรียญหนึ่ง ส่วนข้างหลังก็จะเป็น ราหูคุ้มดวงดวงข้างในเป็นดวงจากราศี เป็นดวงเศรษฐี ก็ อยากจะนำเสนอเรื่อง เหรียญนี้ครับว่า เป็นเหรียญที่ น่าเก็บสะสมเหรียญหนึ่ง ตอนนี้ เริ่มหายากแล้วครับ เหรียญองค์พ่อจตุคามเริ่มมีราคาเพิ่มขึ้น ใครมีก็เก็บสะสมไว้ก่อน ก็ยังมีปล่อยราคาไม่แพงอยู่นะครับ ก็มี องค์พ่อจตุคามรามเทพจันทภานุคือเทพที่รักษาพระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช เสด็จ สถิตอยู่บน บานประตู ทางขึ้นพระธาตุ เมื่อปี 2530 มีการ สร้างดวงเมืองขึ้นมา ก็เลยสร้าง วัตถุมงคลขึ้นมา เพื่อแจกจ่ายและเป็นทุนทรัพย์ในการ สร้างศาลหลักเมือง อานุภาพ ขององค์พ่อจตุคามรามเทพ มีอานุภาพดังพระอาทิตย์และพระจันทร์ที่กระจัดความมืดมิดในโลก เหรียญนี้ก็มีความสวยงามมากนะครับ เหรียญก็ ขนาด 3 เซน ไม่ใหญ่มาก ก็ ให้ดูจำไว้แล้วกันครับ อันนี้เหรียญกรรมการมีกอไก่ เหรียญที่ ไม่มีโค้ดกอไก่ก็ เป็นเหรียญแท้นะครับแต่ว่ารูปทรง ต่างๆนี้ก็จะพิมพ์นี้แหละครับ ก็ บล็อกกอไก่อันนี้ก็เรียกบล็อกกอไก่ ก็สวยงาม ข้างหลังเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะของเหรียญ ผ่านอายุมา ตั้งปี59ปี59ก็ ยังไม่นานเท่าไหร่เหรียญก็ยังมีความ ใหม่อยู่ ก็ ขอให้ดูความคมชัดนะครับ ดูจำ องค์พ่อพญาราหูแล้วก็ ยันดวงข้างใน ยังไม่มีปลอมนะครับเหรียญนี้ยังมีเล่นหากันในตลาดอยู่ ก็สร้างจำนวนคิดว่าจำนวนมากอยู่นะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL ครับ เหรียญ จตุคามรามเทพ รุ่นนามปีมะโรง รุ่นดวงเศรษฐี ประกอบพิธีเทวาภิเษกเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2559 ที่ศาลหลักเมืองและก็ประกอบพิธี พุทธาภิเษกวัดมหาธาตุวันที่ 13 สิงหาคม 2559 ก็เป็นพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งเป็นเหรียญ ที่น่า เขาเรียกเก็บบูชา ห้อยคอบูชาได้ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับที่มายัง ที่ติดตามชมคลิปของผม เกี่ยวกับรีวิววัตถุมงคล ผมก็จะนำเสนอวัตถุมงคล แต่มีคนหลายคนก็ทักมาว่า ปล่อยหรือไม่อะไรไง คืออย่างตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อย พระ มีแต่เก็บสะสมเข้ามาเรื่อยๆ ก็คือเก็บ มาถึงเวลาตอนไหนถึงเวลาท่าน จะโปรดกับ คนอื่น ก็ ถึงเวลานั่นแหละครับ <laughs> ถึงจะปล่อย ก็ ใช้เวลาหน่อย ก็ตอนนี้ก็อยากเก็บสะสมมาแล้วก็มาทำ รีวิวพระเครื่องให้ความรู้ ให้กับคนดู เพื่อเป็นประโยชน์ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวยไหมครับนี่ดู ข้างหน้าอย่างนี้นะ ข้างหลังอย่างนี้โอเคสวัสดีครับ